อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สี่จุดสำคัญ แมนยูต้องรีบจัดให้เทนฮากก่อนปิดตลาด เอริก เทนฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพปีศาจแดงทำผลงานได้ยอดเยี่ยม คว้าชัยชนะมาแล้วสองนัดติด หลังนัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ถึงถิ่นเซนต์แมรี่ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยได้ประตูจากบรูโน่ แฟร์นันด์ กองกลางโปรตุเกสนาทีที่ ห้าสิบห้า อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นวิเคราะห์มี สี่ จุดที่แมนยูต้องรีบทำก่อนปิดตลาดซื้อขายในวันพฤหัสที่ หนึ่ง กันยายนนี้ เพื่อดึงนักเตะมาเสริมทัพต่อจากทะเลมาเลเซีย คริสเตียน เอริกเซน ลิซันโด มาร์ติเนส และคาเซมิโร่ หนึ่ง คว้าผู้รักษาประตูรายใหม่ แมนยูไนเต็ดปล่อยดีนเฮนเดอร์สันในด่านดีกรีทีมชาติอังกฤษไปให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวใช้งานในฤดูกาลนี้ และทอมฮีตันเป็นตัวสำรองของดาวิด เดเคอา ปีศาจแดงจำเป็นจะต้องมือโกคนใหม่มาให้ได้ก่อนปิดตลาด เพื่อกระตุ้นและแข่งกับดาวิด เดเคอา คนที่มีข่าวมากที่สุดในเวลานี้ก็คือมาร์ติน ทูบราฟกาของนิวคาสเซิล สอง จัดการปัญหาของโรนัลโด ช่วงที่ผ่านมาอนาคตของโรนัลโดกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเต็มไปด้วยคำถามว่าจะอยู่เล่นให้กับแมนยูต่อไปหรือไม่ ขณะที่ข่าวในช่วงหลังมีหลายกระแส บางก็บอกว่าโรนัลโดจอย้ายกลับสปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่าในบ้านเกิด บางก็ว่าจอร์จแมนเดสหวังเสนอให้ย้ายไปอยู่กับนาโปลี แมนยูต้องรีบจัดการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วง หากแมนเดสนำข้อเสนอเข้ามา สโมสรก็ควรรีบตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าจะปล่อยหรือรั้งตัวให้อยู่กับทีมต่อไป สาม เซ็นสัญญากองหน้า แมนยูจำเป็นจะต้องดึงกองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริม ไม่ว่าโรนัลโดจะอยู่หรือไป หลังทีมยังมีปัญหาในเรื่องของการเข้าทำประตู เทนฮากต้องการให้ทีมเซ็นสัญญากับอันโตนีปีกตัวเก่งของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม ก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ และเชื่อแน่ว่าปีศาจแดงพร้อมทุ่มสุดตัว อย่างไรก็ตามถ้าได้อันโทนีแล้วก็ยังไม่เพียงพอ เพราะแมนยูต้องการกองหน้าตัวเป้าอีก หลังมาคาแรชฟอร์ดทำหน้าที่นี้ได้ไม่ดี ขณะที่มาซิยาก็มีอาการบาดเจ็บรบกวน สี่ แบ็คขวารายใหม่ ณ เวลานี้เทนฮากให้ดีโก้ดาโลเป็นแบ็คขวาตัวจริง ขณะที่อารอนวานบิซาก้าหลุดเป็นตัวสำรองยาว หลังทำผลงานย่ำแย่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แม้ดาโลจะทำผลงานได้น่าประทับใจในสองนัดที่ผ่านมา แต่ดาวเตะโปรตุเกสคงไม่สามารถลงเล่นได้ทุกเกม ทำให้แมนยูจำเป็นจะต้องดึงแบ็คขวาเพิ่มมาอีก ไม่ชัวร์ว่าย้าย เทนฮากยอมรับอยากให้พี่โดอยู่ผีแดงต่อไป เอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับต้องการให้คริสเตียโนโรนัลโดอยู่ค้าแข่งกับสโมสรต่อไป แม้ยังไม่รู้ว่า ซี อาร์ เซเว่น จะย้ายออกจากถิ่นปีศาจแดงหรือไม่ ก่อนตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง เทนฮากตอบคำถามสื่อหลังถูกถามว่าพี่โดได้ลงเล่นเกมสุดท้ายกับปีศาจแดงนัดบุกชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ เมื่อหัวค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วหรือไม่ ผมไม่สามารถพูดแบบนั้นได้หรอก พวกเรามีแผนสำหรับโรนัลโดอยู่แล้ว พวกเรายังยึดมั่นกับแผนนั้นเหมือนเดิม พวกเราต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ แมนยูหยุดสถิติแพ้ติดต่อกันเจ็ดนัดในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกลงได้แล้ว หลังบุกมาเฉือนเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของบรูโน่ แฟร์นันด์ เรียกได้ว่าลุ้นกันเหนื่อยเลยทีเดียวสำหรับแมนยู กว่าจะบุกชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ ทำให้ทีมคว้าชัยชนะสองนัดติดต่อกันแล้ว โดยเกมนัดดังกล่าวแมนยูมาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากการยิงของบรูโน่ แฟร์นันด์ แต่หลังจากนั้นกลายเป็นเซาแธมป์ตันที่บุกกระหน่ำอยู่ข้างเดียว แต่ฝั่งปีศาจแดงก็เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นจนสามารถยื้อสกอร์ไว้ได้ หมดเวลาการแข่งขันก็สามารถคว้าชัยชนะได้ในที่สุด จากชัยชนะนัดนี้ทำให้แมนยูหยุดสถิติแพ้รวดในเกมเยือนเจ็ดนัดติดต่อกันลงได้แล้ว โดยแบ่งเป็นหกนัดเกมเยือนจากฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม และบวกกับนัดที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นี้ที่ทีมบุกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดแบบยับเยิน ศูนย์ประตูต่อสี่ ซึ่งจากสถิติพ่ายเกมเยือนเจ็ดนัดติดต่อกันของแมนยูไนเต็ด ถือว่าเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุด นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หรือกว่า แปดสิบหก ปีก่อนเลยทีเดียว ก่อนที่ทีมจะบุกไปเฉือนชนะทัพนักบุญหยุดสถิติไว้ได้สำเร็จ สถิติแพ้เกมเยือนเจ็ดนัดติดต่อกันของแมนยูไนเต็ดก่อนบุกชนะเซาแธมป์ตัน แพ้แมนซิตี้ หนึ่งประตูต่อสี่ แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สี่ แพ้อาร์เซนอล หนึ่งสาม แพ้ไบรตัน ศูนย์สี่ แพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์หนึ่ง และแพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์สี่